อุ้มข้าแอวนี่ไหม
โอ
ข้าแอวอยู่นี่ล่ะ
้ เออ
มันนึกว่าเพิ่นปวดขี้ปวดขี้แต่ดากมันโยงอยู่สิล่ะมันโยงอยู่คืออันดากมันน่ะแหมมันสิปวดขี้แหมแม่น
อ่า ออกไม่ก็ได้เตี้ย ปากเป็นพร้อม
ปากเป็นจังว่าเอ้านิดหน่อยปากได้ตัวนี้
<laughs>
อัน ฝันอันนี้ประมาณตี 5ตี 4นี่ล่ะฝันเด้
โอ้หลังลอยกระทงมาฝันเลย
ฝัน แม่นมีหยังบ่ได้ไปเลิกกระทงดอกอยู่บ้าน
เอา
วันนี้จังได๋จังรับแล้วฝันว่าไปทางบ้านไปทางศรีสะเกษ
เออ
ไปศรีสะเกษพอเราไปเราคือจังว่า ไปสี่แยก สี่แยกบนหันเขาสิมีตลาดหน่อยเนาะตลาดขายยามมื้อเช้ามื้อแลง
อืม
มีหยังก็ว่าไป
อ่ะ
แล้วมันย่างไป ย่างไปเพิ่นเห็นหนองม่วงต้นนึงอยู่บนเจสี่แยกบัดนี้
อ่ะ
มันต้นม่วงต้นมันสูงบัดนี้
โอ้
มันนี่มีหยังก็เลยว่าอัน ต้นม่วงนี่อยู่สี่แยกว่าซั่นว่าเฮียงว่า
โอ
ทางร้านผู้หนึง้ว่า อาว่าซั่นเห็นมะม่วงว่าซั่นมะม่วงสามหน่วยเขาผ่านไว้ทุ่งเทิงพุ่นเพิ่นว่า
เออ
สามหน่วยเขาผ่านได้อยู่ไสว่าซั่นมีเฮียงนั่นว่า
เออ
เออ
คือบ่เห็นว่าซั่นเห็นมะม่วงสามหน่วย10อันสามหน่วยนั่นสุกแดงๆจึงครึ่งอยู่เด้
อ๋อ
แดงจื้อครึ่ง
แม่นอยู่นำต้นมะม่วงนั่นสุกสามหน่วยมันสามหน่วยเฮียงกันแหม
โอ
สามหน่ว้ยเฮียงกันบ้านนี้ทางหลานสาวนั่นว่า เขาเห็นมะม่วงเขาผ่านอยู่ทุ่งเทิงพุ่นเพิ่นว่า
เออ
สามหน่วยไสก็เลยว่าสิบ่เห็นว่าซั่นว่า
เออ
มันนึงเพียงก็ว่าบ่เห็นเนาะเมียก็เลยย่างเลาะเบิ่งของสิซื้อกับเขาวนี่ละแล้วก็ขายอยู่หันเนาะสี่แยกมันเป็นสี่แยก บัดนี้แม่เฮียงก็เลยว่า บ่เบิ่งดอกบ่ม่วงอันจักพันอยู่ไสบ่เห็นเห็นตัวเนื้อสุกมันก็เลยว่าสิตัว
เห็นแต่หน่วยสุกติ
แม่นเห็นตัวเนื้อสุก มันนี่ทั้งหลานสาวอันว่า อันนั้นเห็นแล้วเห็นแล้วทั้งคนหนึงว่าแต่ยินแต่เสียงเด้
อ่ะ
ยินแต่เสียงว่าเห็นแล้วเห็นแล้ว ก็เห็นแล้วตัวอันเฮียงว่าซั่น อันเอื้อยน่ะเป็นตะโกนว่าเป็นเสียงเอื้อยว่าเราว่าเขาเห็นแล้วเลขนั่นอยู่น้ำต้นน้ำม่วงว่าซั่นว่า
โอ้
ก็แล้วตัวใดก็เลยว่า แต่ว่าบ่ได้เห็นตัวคนใดแต่เห็นแต่เสียงลอยมา
เออ นี่มีแต่เสียงมา
แม่น
มีแต่เสียงลอยมา
เห็นแต่เสียงลอยมาว่า ตัวใดละเอื้อยก็เลยว่าสิก็จำเสียงเราอยู่เราเป็นคนอยู่แล้วเพราะเป็นเราบ่ตายเนาะ
เออ อืม
เราเป็นคนอยู่คนน่ะ
เราบ่ทันตาย
แม่นเราบ่ทันตาย แต่ว่า
อืม
หลานสาวนี่คือหลานสาว
อืม
หลานสาวหูจักกันอยู่วันนี้ก็เลยว่าตัวใดเขาได้ตัวใด
อืม
เขาได้น้องม่วงเขาฟานไว้นั่นล่ะอยู่ต้นม่วงนั่นเขาว่า70เขาว่าจั่งซี้
โอ้
เขาออกมา70ว่าซั่นอันลาเฮียงว่าซั่นก็เอิ้นแต่ลาเฮียงเนาะ
เออ
คนอันอยู่บ้านนั่นล่ะ
เออ
อัน 70
เลขเขาน่ะ เลขน่ะเขาได้มาแล้ว
เขาได้น้องม่วงฝานนั่นม่วงเทิงๆนั่น
อ่ะ
อืมอืม
เขาว่าเขาเห็นแล้วน้องมันม่วงเขาฝานนั่น
อื
โอ้บักม่วงสาม
70
ม
หน่วยเขาฝานหอยไว้
มันแม่นหอยไว้มันอยู่ต้นม่วงแหม
เออ
มันเขาฝานมันม่วงแต่ว่ามันเป็นแซงอยู่แต่ว่ามันม่วงเขาฝาน
เอาไงเอาไงว่าบอกม่วงสามหน่อยเขาปอกเปลือกไว้
เขาปอกเปลือกแล้ว
เออ
ปอกเปลือกแต่ว่านั่นนี่เ
ปอกเปลือกไว้แล้ว
เออ
ขาว่าเขาเห็นของเขาขับปอกเปลือกทุ่งเทิงพุ่น
เออ
อืม
สามหน่วย
เออ
มันมีเฮียงเราว่าแม่นบ่แม่นมันเห็นสองอันสามหน่วยนั่นมันสูงเพียงกันอยู่เห็นแต่เท่านั้น
อืม
เออ
เขาเห็นแล้วเขาว่าเขาเห็นแล้ว มันเขาก็เลยว่าเขาเมื่อบ้าน
อืม
เขาเมื่อบ้านมันเขาก็เลยย่างซื้อกับเขาแล้ว มันอันเอื้อยผู้อันเฮือนติดกันกับหลานสาวนั่นเขาว่าเขาเห็นเลขกับตัวนางว่าซั่น
เออ
อันก็เลยว่าตัวใดล่ะเอื้อยตัวใดล่ะเขาว่า70ตัวละว่าซั่น
อืม
70ละว่าตัวเดียวเลยละ70
อืม
มันเห็น บัดนี้ว่า70แล้วมีเชียงก็เลยว่าย่างไปทางอัน หนทางไปทางตลาดพุ่นล่ะทางรถไฟ
อืม
ทางรถไฟย่างไปพอเห็นเอื้อยผู้นั้นเพิ่นเป็นป้าผู้ได้เลข70นี่บัด
เออ
เออ
บัดนี้ผู้นั้นมันท้องมา
เออ
ท้องย่างเอาเสือคุ้มๆศอกท้องนี่ล่ะคุ้มท้องละมาเนาะ
เออ
เอาเอื้อยจะท้องบ่ก็เลยว่าสิ เออแม่นอันเฮาท้องตอนลาเฮียงว่าซั่นน่ะละว่า มันนี่จะได้จักเดือนละเขาสิได้เขาสิคลอดแล้วละว่าเอ้า เขาสิคลอดไว้แต่เอื้อยท้องอันแต่จักเดือน มันจะคลอดได้ล่ะระวังสิเนาะมันจะคลอดได้ระวังสิบัดนี้เราก็เลยว่า แล้วก็ย่างไปย่างคือจังหนทางสิล่ะก็ย่างไปเนาะย่างไปเพิ่นเล็กน้อยนั่นจังไดจัง ออกจากท้องแล้วมายืนอยู่จังซี่แล้วอุ้มอยู่ซี่แหม
อืม
อุ้มอยู่ซี่ล่ะ
อืม อุ้มคาบแอว
เอาง่ายๆว่าพลาดสายตาหางเดียวเนี่ยแหละพี่น้อง
เออ
แม่น
ลูกออกเลย
กลับมาลูกออกแล้ว
ลูกออกเลย
โอ้
อืม
ย่างนำทางล่ะเพิ่นเล็กน้อยเพิ่นปวดขี้ปวดขี้เพิ่นว่า
เออ
ปวดขี้ปวดขี้แม่เพิ่นน่ะว่าไปฮอดเฮือนแล้วลูกไปไปไปขี้อยู่เฮือนเพิ่นว่า
เออ
ไปขี้อยู่เฮือนลูกไป
อืม
ผู้ลูกปวดขี้ปวดขี้ก็ดิ้นเล็กน้อยเนาะ
อ่า
เด็กน้อยมันคือจะมันเด็กน้อยมันเป็นคล้ายๆกุมารนี่แหม่
เออ
เออเออ
หน้าใหญ่ๆกลมๆมันนี่หัวเพิ่นแหลมๆมันนี่
มา
เด็กน้อยผู้นั้นแหม่
เออ
อันอะ ท้องนี่สิมาออกไว้แท้
โอ้ท้อง
นี่ยังงานไก่ไปมันหันที่
คือย่างท้องแล้วไปจังเล็กน้อยมันออกกายอุ้มข้าแอวนี่แหม่
โอ
เออ
ข้าแอวอยู่นี่ล่ะ
้ เออ
มันนี่มาเพิ่นปวดขี้ปวดขี้แต่ดากมันโยงอยู่สิล่ะมันโยงอยู่คืออันดากมันน่ะแหม่มันสิปวดขี้แหม่แม่น
อ่าอ่า ออกไม่ก็ได้เตี้ย ปากเป็นพร้อม
ปากเป็นจังว่าเอ้าเด็กน้อยปากได้ตัวนี้
<laughs>
อันเด็กน้อยผู้ชายแหม่
เนี่ย
อืม
หัวอันแต่ว่าหัวของบ่แม่นคนหัวจุกเด้
โอ
มันยาวๆแบบคนแบบบ่ใครอันสมบูรณ์น่ะ
้ โอ
เออ
ห้น้าใหญ่ๆบัดนี้
เออ
อ่า
อันปวดขี้แม่ปวดขี้อยู่หันเพื่อนก็ลูกต้องให้ขี้ผู้แม่เพิ่นน่ะว่าผู้ไอ้แต๋วนี่ว่า
อ่า
เออ
เราซื้อแต๋ว
อืม
เออ
อ่า
ตามแล้วเอื้อยน่ะ
อืม
มันนี่เราว่าไปขี้เฮือนไปขี้เฮือนระวังสิ
อืม
ก็เว้าอยู่หั่นล่ะปวดขี้ปวดขี้มันก็ว่าดากมันก็จังซี่ล่ะ
โอ้
ดากมันน่ะ
เออ
เออ
ดากมันสิขี้แม่นปวดนี่แม่
อ่าอ่า
เออ
เล็กหน่อยนะ
เด็กน้อยนั่นผู้ชายเด้
โอ
เออ
ปวดขี้ปว้ดขี้เพิ่นว่าเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนมาหอนเฮือนค่อยไปขี้เพิ่นอดเอาอดเอาพ่อแม่เพิ่นว่า
อดเอาเตี้ย
แม่น
อืม
มันสิเป็นอีหยังเด็กน้อยก็เป็นหนึ่งเนาะ
ตอนแรกเนี่ยไม่เฮี้ยงในย่างไก่ คนทองนะว่าใกล้สิออกแล้วล่ะติ
แม่นย่างกายได้ย่างมาทางตลาด
เออ
อ่า
ไม่เฮี้ยงพันย่างแต่ซื้อของมาแต่ว่าเพิ่นตรงมอแล้วก็ย่างมา
อืม
มาพ้อกัน
ย่างมา แล้วพ้อกันอยู่หัน
อืม
อยู่กลางทาง
อยู่กลางทางแล้ว
อืม
สิ
ก็มาแต่ตลาดไม่เฮี้ยงก็
แล้วเหรอว่าสิออกแล้วติ
มันไม่เฮี้ยงก็ท่วงเพิ่น
อืม
แล้วก็ใส่เสื้อคุ้มๆเสื้อใหญ่ๆคุ้มท้องเพิ่น
อ่า
เออ
ท้องมันเขาเห็นองค์หวกอยู่ท้องใหญ่มัน
โอ
เอ้อ
ท้องใหญ่ๆได้ปะนี่
เออ
อ่า
ท้องเพิ่นใหญ่ๆเอาเอื้อยจะท้องตะเหิง
อืม
เพิ่นเอาท้องจะสิออกตัวลาเอาท้องตอนแก่เนาะก็เลยว่าสิ
อืม
โอ้ท้องย่ำเท่า
แม่นตอนแก่เนาะเอื้อยเนาะเออเราว่าบัดนี้เราก็ย่างผ่านย่างผ่านผ่าน ย่างน้ำกลนน่ะเลี้ยวน้ำกลนนี่ดอกเอ้ยเฒ่าแล้วจะมามีลูกอยู่ก็เลยว่าสิ
เออ อื
อืม
มันนึกมาเพิ่นไปเห็นอุ้มอยู่จังซี่บัดนี้
ม
อืม
อ่า
ย่างเลย ข่อยปวดขี้แม่ปวดขี้เพิ่นว่าเอ้าสิมาปวดขี้ยังไงไปขี้เฮือนไปขี้เฮือนแม่เพิ่น
อ้า ว เออ
อื
ว่า
ม
โอ้มีเฮียงเด้อว่า
เออเขาเตะเลย
ตีเป็นตัวใดบัดนี้
ก็ตีแล้วในตรงนั้นก็เป็นหนึ่งเนาะ
อ่า
มียิ่งกับสี่กับ41ได้4114 เดียว
41
อ
เออ
แม่น
41 กับ
ืม
แม่น
07ครับที่ว่ายายเราบอกห้องบอกม่วงมันบ่
แม่นที่เอื้อยละห้องบอกแล้วว่าอันอีหลาเฮียงว่าซั่นเขาได้อันน้องว่าซั่น เขาได้อัน70ว่าซั่นว่า
อืม
เออ
แต่ว่าได้ยินแต่เสียงเราแต่ว่าบ่เห็นตัวล่ะ
อ่า
ได้ยินแต่เสียง
แต่ว่าแม่นก็จำเสียงเราได้อยู่ว่าเป็นเอื้อยบุตร
อืม
คนผู้นี้ตายไป
บ่ตายเป็นคนอยู่
อื
แต่ว่าเฮือนติดกันกับผู้เห็นนั่นน่ะหลานสาวเฮือนติดกันเลยล่ะ
ม อืม
เฮือนน่ะ ติดกัน
อืม
แต่ว่าแต่ไปเห็นต้นมะม่วงสี่แยกบัดนี้
อืม
อืม
สี่แยกเฮือนหลังนั้นแต่ว่า ก็จะมาสิแม่นบ่แม่นเนาะเฮือนหลังนั้นมัน28
อืม
เฮือนหลังต้น
โอ้บ้านเลขที่
มันที่อันต้นมะม่วงอยู่นั่น
โอ
เออเออเออ
สี่แยก มันอยู่มุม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 เฮือนหลังนั้นนะ
แส้ดงว่า
อืม
อืม
ฝันเห็นบ้านเก่าจนจำฮอดบ้านเลขที่หลังนั้นได้
แม่นบ้านเก่า ได้จำได้แต่
อ๋อ
อืม
ว่าจำได้28
อืม
อืม
ท่านที่หลังนั้น
ไปคุยกันอยู่บ้านหลังนั้นเลยติ
แต่ว่าก็เว้าต้นมะม่วง
บักม่วงออกอยู่บ้านหลังนั้น
ต้นมะม่วงอยู่ออกบ้านหลังนั้น
อืม
ต้นมะม่วงต้นสูงสิละใหญ่สิละ
อ่า
เออ
เออ
ต้นม่วงใหญ่ก็คือต้นมะกะเดานี่ล่ะ
เห็นบักม่วงอยู่บ้านหลังนั้น
มันเห็นมะม่วงมันอันเฮียงเงี้ยขึ้นไปก็เห็นมะม่วงสามหน่วยนั่น
มันสุกแล้ว
อืม
สุกอยู่แต่ว่าอันตัวอันเขาปอกเปลือกออกแล้วนั่นบ่เห็น
อืม
แต่ว่าหลานสาวเขาปอกเปลือกแล้วอาเฮียงว่าซั่น
อืม
อืม
หลานสาวเอิ้นอาเฮียงแต่มันก็เอิ้น
อ่า
แสดงว่าพิกัดนี่ก็อยู่สิอยู่
จังซั่นล่ะ
เออ
กุมารน้อย
เออสรุปแล้วก็คือ
อืม มีสามปองบ่
เขาบอกไว้หันคือ70
เออ
70
แม่เฮียมาตีเอาแม่อันนั่นอุ้มเด็กน้อยอัน
เลี้ยงน้อยแต๋ว
อ่า
14
14
14
เออแต่ว่าบักม่วงออกบักม่วงมันนั่น
ฐานเปลือกนั่นสามหน่วย
สามหน่วยหันอยู่บ้านเลขที่28
เออ
เอาละสามไปใส่
เออ ฮะ
สามไปใส่
สามเป็นยังไง 328
สามหน่วย
อ่า
บ่
ก็328ตัวเนาะ
ดิ
อ่า
แต่ว่ามันสามหน่วยเด้เขาว่าสามหน่วยเขาว่า
อ่า อยู่เทิงๆไหม
เออ เออเอาสาม
เขาเห็น
งานเห็นไหม
เขา
โอ้
ต้น
ว่าอัน
328เนี่ย
เขา
เออ
ปอกเปลือกไว้แล้วสามหน่วยไอ้เหี้ยงว่าสั่นเขาปอกเปลือกแล้วว่าสั่น
ตั้งมาแรงต้นตัวนี้หาบ่มีแล้ว
แซงทางโค้งเลย
บ้านนี้
ปัดโท
ว้ายคนตามมาสามงวดสี่งวดหรอ
ข่อยก็เห็นอันสามข่อยก็เห็นสามหน่วย
กำลังมันสิเบรกมา
โทษโทษโทษ
ข่อยเห็นสามหน่วยเฮี้ยงกันมันนี่ร้านสาว
เลขตัวนี้มาแซงทางโค้งเลย
เออ
เออ
ก็เห็นสามหน่วยปอกเขา
เออ
เออ
ปอกเปลือก แต่ไม่เฮี้ยงเห็นหน่วยสุกเลยมัน
เออ
เออนั่นสุกเอิมเฮิมเหลืองเออ
เออ
สุกเหลืองเลยไดสุก
เลย
สุก
บัดสุหน่วยเป็นเฮี้ยงเห็นน่ะ
สามมันก็สามไปแล้วเนาะ
เออ
เอาซะนะ
โอ
แต่ว่า
ยกไว้ยกไว้กัน
้
เขาว่าอัน
มีสามพร้อมครับ
เออ
นี่ล่ะ
พี่ครับผมอืม
เขาเลยห้องบอก
จะยกสูงหลายเอาลงต่ำๆ
เออ
เขาเลยห้อง
เออ
อ่า
บอกเขาว่า 70 เขาว่า
จังสันละอืม
แต่ว่าเอื้อยนั่นล่ะได้ยินเสียงเราบอกอยู่อันอีหลาอีหยังว่าซั่น70ได้ลาเขาเห็น
เออ โอ้
โอ
แล้วว่าซั่น
เออ้
เราห้องบอก
เอา
ก็สิเป็นที่มา
อ้าว
เออครับผม
70แล้วก็ 14
แม่นแต่ว่าจักสิแม่นบ่แม่น
ครับผม
FC ไปอันจับ
อืม
พิจารณาเอา
อันพิจารณาเบิ่งว่ามัน
เออ
ไปจับซื้อเบิ่งลอตเตอรี่
เหลืองเออเฮ้อพี่น้อง
ใบสองใบ
เออ
เออเออ
328 เป็นที่มาของบวงสามหน่วยเลย
นี่ล่ะเห็นจังซี่ล่ะ
เออ
เฮียงกับฟันจังซี่ล่ะ
อืม
ฟันนั้นพระพอดีเนาะฟันเมื่อคืนนี่เนาะ
โอ้
สดๆร้อนๆได้
ก็จะสิเว้าอยู่ดอกก็เลยว่าโอ้
เออ
คือฝันจังซี่บ่เฮียงว่า
ว่าสิบ่เว้าดอกเจ้าสิอักเอาติ
เออ
เออ
อืม
เอออดบ่ได้ติ
เออที่แรกเออ
บ่ไหวว่าเฮ้ยออกคลิปก็ออกคลิป
อืมอืมอืม ออกคลิปว่า
เขาไว้บ่อยฟังว่าออกคลิปรถเราสู่พี่น้องฟังรถ
ฝันดีเนาะ อ่า เออ
หาเขาเจ้าโศกคานเขาเจ้าหมาน้ำกัน
ว่า
เอา
อ๋อ
สำหรับความฝันของแม่เฮียงกับอีซี่ครับผม
อืม
แห่งว่าฟังพร้อมกันไปเลย
อ่ะ
นะครับเนาะ
รวดเดียวจบ
เอาจะไปเลย3ตัวคือ328ครับ
ว่ามีกักมันบ่นี่
อันนั้น
บ่มีกัก
พี่
แต่แม่นอันนั้น
สองตัวคือ 70 กับ14ตัวกันนะครับเด้อ
มีอีกก็สิ
FC ครับผม
บอกอีกเทื่อนึง
อ่า
โค้งสุดท้ายอีกเท่านึงพี่น้อง
โค้งสุดท้ายอีกเทื่อนึง
เออ
คามีหยังเดี๋ยวสิย้ำให้โค้งสุดท้ายว่าไม่เฮียง
แม่น
โอ
เออ
แต่ก็มีหยังก็สิย้ำอีก
้ครับเอา
อ้
มื้อสุดท้าย
ครับผม
ฝากไปเป็นแนวทางสักวัน
าว
ครับผม
ไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาล
แม่น
เออ
แม่น
โชว์มันลำด้วยครับพี่น้อง FC ครับ
เอาขอบคุณในทางแม่เฮียงครับผม
จ้า จ้า
โศกๆมันๆครับผม อ้าวพี่น้องเหลืองเออเฮ้อ